สวัสดีชมรมคนชอบ eSport ทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราแวดวง eSport นะครับ จะมาทำการสรุปข่าวเด่นข่าวดังประจำสัปดาห์ สุดยอดดราม่าที่เกิดขึ้นในวงการเกม eSport ของเรากันนะครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับผมที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาในวงการ eSport ไทยเลยนะครับ ในระหว่างการแข่งขัน เอส เอ ที อาร์ วี Valor City สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แข่งขันเพื่อหาตัวแทนของแต่ละภาคในการเข้าสู่รายการ Road to เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นทัวร์ชิงแชมป์ระดับโลกของเกม rov เลยทีเดียว ซึ่งเรื่องเกิดขึ้นนะครับผมในรอบแข่งขันรอบชิงของภาคใต้นะครับ ที่ทาง Bacon Dream นะครับผมจะต้องเจอกับ Admimi Esport นะครับผมซึ่งหลังจากนี้จะขออนุญาตใช้คำว่า เอ เอ็ม เอ็ม นะครับ แต่ปรากฏว่าทีม เอ เอ็ม เอ็ม นะครับกลับไม่มายอมแข่งไปๆมานะครับทาง เอ เอ็ม เอ็ม นะครับกลับมาประกาศในเพจนะครับผมว่าแข่งไม่ได้นะครับผมเพราะว่าข้าง Bootcamp นะครับเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นครับดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับกองเชียร์กองแช่งของเรานะครับก็ได้ไปทำการด่าทอนะครับว่าตั้งใจจะให้สิทธิ์สองทีมเนี่ยเข้าไปเล่นในทัวร์ Road to เอ ดับเบิลยู ซี จะแข่งไม่แข่งรอบชิงก็มีความหมายนะครับเพราะว่า เอ เอ็ม เอ็ม ตั้งใจจะเก็บแผนไว้มากกว่า แต่หลังจากที่ฝั่งชาวโซเชียลนะครับด่าได้ไม่นานนะครับทางเพจอีจันนะครับก็ได้เผยนะครับผมว่าย่านสุขาภิบาล ห้า นะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ใกล้ที่พักของ Bootcamp เอ เอ็ม เอ็ม เกิดเพลิงไหม้จริงๆนะครับแถมเป็นการไหม้โรงงานพลาสติกขนาดใหญ่นะครับผมที่เป็นการปล่อยควันอันตรายเป็นอย่างมากเลยนะครับผมดังนั้นนะฮะทำให้ผู้จัดนะครับไม่สามารถจะเลื่อนการแข่งได้นะครับผมทำให้ เอ เอ็ม เอ็ม ต้องพ่ายตัวของ Bacon Dream ไปตามระเบียบ แต่ปรากฏว่านะครับผมมีคู่แข่งขันของ เอส เอ ที อาร์ วี Velocity สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ final นะครับซึ่งในคู่ที่ สี่ นะครับเป็นคู่ของ Synerginx นะครับผมกับ Admin Me Esport ได้ปะทะกัน แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายครับผมที่ เอ เอ็ม เอ็ม นั้นได้ตกรอบไปนั่นเอง ซึ่งทาง เอส ที เอ็กซ์ เอส นะครับผมได้ชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง กับทีมของ เอ เอ็ม เอ็ม ในวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับมาถึงเรื่องต่อไปนะครับที่แฟน Dota ไทยนะครับเศร้ากันไปแถบๆนะครับที่ทาง Fnatic ไม่ได้เข้าไปเล่นใน ที ไอ นะครับดังนั้นจึงทำให้หมดสิทธิ์ในการไป Major นั่นเองครับถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับผมที่ทำให้แฟนๆ Dota ทู ในไทยรู้สึกไม่โอเคแล้วก็รู้สึกเสียดายสุดๆเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าไม่ใช่ OG ทีมเดียวนะครับผมที่เป็นทีมใหญ่ทีมดังในปัจจุบันนี้นะครับผมที่พลาดท่าในช่วงท้ายจนอดเข้าไปแข่งใน WePlay Any Major ทัวร์ใหญ่เก็บแต้ม ดี พี ซี หาทีมเข้าร่วมชิงแชมป์โลก Dota ทู แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับหลังจากแพ้ Execution ในเกมลีก ซี เอ ไป ศูนย์ต่อสอง แต่ที่หนักข้อยิ่งกว่านะครับก็คือการตกรอบหนนี้นะฮะทำให้ Fnatic หมดสิทธิ์ทำแต้มเข้า ที ไอ แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในอันดับ สิบสี่ โดย ที ไอ นะครับจะเอาทั้งหมด สิบสอง ทีมด้วยกันแถมทีมที่อยู่เหนือหัวเราส่วนใหญ่ก็ได้เข้า Major ที่เคียฟซะด้วยนะฮะซึ่งในสุดท้ายแล้วนะครับสรุปก็คือตอนนี้ Fnatic นะครับต้องวัดทุกอย่างจากการคัด Open เท่านั้นซึ่งดูไปดูมานะครับเหมือนกับทีม OG เป๊ะๆเลยครับแต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือสิ่งที่หลายคนกำลังคิดอยู่ในปัจจุบันนี้ครับคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทาง Fnatic นะครับทำผลงานได้แย่นะครับทีมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแบบทันทีทันควันเลยนะครับผมและถ้าเกิดว่าครั้งนี้นะครับผมทีมไม่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้เนี่ย ใครนะครับผมที่จะต้องหอบข้าวของไป อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเลยนะครับ มาต่อที่ฝั่งของเกมแนว เอฟ พี เอส กันบ้างครับ โดยข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นจากสุดยอดเทพเจ้าเกม เอฟ พี เอส ครับอย่างเช้า โดยช่วงเวลานี้นะครับหลายๆคนที่เล่น Valorant นะครับเกม เอฟ พี เอส จากค่าย Riot เนี่ยน่าจะรู้สึกคล้ายๆกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น rank สูงหรือ rank ต่ำหรือคนที่สมัครใหม่ก็ตามทำไมผู้เล่นที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มจัดๆเลย ซึ่งเราทั้งท่านนะครับผมอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่คิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเช้ามหาเทพเกม เอฟ พี เอส ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็เพิ่งเผยสาเหตุว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยกดเล่น Valorant ซึ่งในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะนั่งพากย์งานแข่งต่างๆ มากกว่า โดยคำพูดที่มหาเทพได้กล่าวไว้นั่นก็คือเกม ซี เอส จี โอ น่ะโคตรง่าย แต่เล่น Valorant แล้วรู้สึกเครียดเกินไป ผู้เล่นแต่ละคนก็มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้น มันไม่เหมือนเกม ซี เอส จี โอ ที่ทุกคนไม่ได้เทพเหมือนกันหมด ซึ่งชาวได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับ นอกจากเรื่องของทักษะและความเข้าใจที่จำเป็นในการเล่น ก่อนหน้านี้นะครับเช้าเองก็เคยบ่นไว้ว่าสิ่งที่ทำให้เกมนี้ไม่ค่อยเข้าแก๊ปสักเท่าไหร่ครับเห็นจะเป็นการจับคู่ที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่นั่นเอง บางทีกด สอง กดเดี่ยวไปเจอทีม ห้า คน มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับเล่นทีไรก็เอาซะเราหัวร้อนทุกทีฉะนั้นนะครับผมใครที่เล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยๆนะครับผมแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเป็นตัวคนเดียวนะครับยังไงก็ลองหาเพื่อนร่วมทางกดไปด้วยกันนะครับอาจจะทำให้เกมสนุกวันนี้ก็ได้นะครับทีนี้เราย้อนกลับมาที่เรื่องของ Dota ทู หนึ่งครั้งครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทาง โอ จี เองเจอมรสุมหนักอย่างมากเลยครับผลงานในการแข่งก็ย่ำแย่นอกสนามก็แย่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Notail หัวหน้าและเจ้าของทีมก็ทะเลาะกับ Alliance เพราะไปหาว่าเขาโกงในการใช้โค้ชช่วยครับซึ่งนี่นะครับผมก็เป็นดราม่าใหญ่มากๆนะครับผมสำหรับวงการ Dota ทู โดยเรื่องของเรื่องทั้งหมดมีตามนี้ครับโดยในเรื่องของไทม์ไลน์นะครับผมจะไล่ให้ฟังตามนี้เลยนะครับเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นที่ลีกของ Dota ทู ดี พี ซี อี ยู ที่ Alliance นะครับผมใช้โค้ชมาช่วยวิเคราะห์เจาะลึกและสื่อสารระหว่างในเกมนะครับซึ่งรายละเอียดของดราม่านะครับผมมีตามนี้เลยครับทาง DreamHack นะครับส่งเมลถึงทีมแข่งขัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยจะมีคนรู้สักเท่าไหร่นะครับเป็นที่มาของดราม่าเพราะตอนก่อนเริ่มแข่งของซีซั่นล่าสุดของ DreamHack ผู้จัดลีกยุโรปนะครับได้ทำการส่งอีเมลปรับกติกา ให้คนในทีมของแต่ละทีมเนี่ยเข้าร่วมสั่งนักแข่งได้ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมด้วยปัญหาของโควิด คนแข่งออนไลน์ยังไงก็ห้ามโค้ชช่วยไม่ได้อยู่ดี ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับก็คือกลัวว่าโค้ชมันจะช่วยก็ให้มันช่วยไปเลยละกันประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย Notail ก็เลยเดือดครับ เพราะหลังจาก Alliance นะครับผมอาละวาดฟาดทีมใหญ่ในลีกสูงสุดทั้ง Liquid Secret โอ จี แล้วก็มีการปล่อยคอนเทนต์นะครับเบื้องหลังการแข่งซึ่งมี พี พี ดี เป็นโค้ชคอยสั่งการทีมออกสู่สาธารณะ งานนี้ครับพ่อใหญ่ Notail ของเราก็ด่ายับเลยครับ บอกว่าแบบนี้มันขี้โกงแหละฮะ ซึ่งจุดนี้แหละครับผมที่เป็นตัวก่อดราม่าจากนั้นนะครับก็คือนิโก้เบบี้โต้กลับนะครับว่าระหว่างที่หลายฝ่ายนะครับผมกำลังเถียงกันยับเลยฮะสรุปว่าใครถูกใครผิดเพราะลีกอื่นเขาห้ามโค้ชสั่งระหว่างแข่ง ซึ่งนิโก้เบบี้ carry ของ Alliance เองก็โต้กลับว่ามันไม่ผิดกติกานะ เพราะในกฎซึ่งเป็นเมลของผู้จัดได้ส่งไปในตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าชัดเจนเรียบร้อยแล้ว และในตอนสุดท้ายเองนะครับ DreamHack นะครับผมตัดสินว่าพอมีคนวิจารณ์หนักข้อเข้านะครับทางผู้จัดก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ขออนุญาตยกเลิกกฎโค้ชเกาะเบาะโดยห้ามมีการสั่งการระหว่างแข่ง แต่ Alliance นะครับผมที่ใช้ พี พี ดี ในการเป็นโค้ชที่ผ่านมาเนี่ยไม่ผิดนะครับผมเพราะถือว่าทำในช่วงที่สามารถทำได้ แต่จากนี้ไป ห้ามทำแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าดราม่านี้จะจบอย่างไรหรือว่าจะค้างคาเป็นศัตรูกันในอนาคตกันต่อไปหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าถ้าเกิด โอ จี เจอกับตัวของ Alliance เอง ผมว่าน่าจะมันแล้วครับงานนี้ แต่อย่างที่บอกครับผมว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก โอ จี นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวของ โอ จี นั้นผลงานแย่มากนะครับผมและที่สำคัญฮะก็คือโดนตัวของแอดมิน Secret Cell ไปทะเลาะกับเขาอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่ทันดราม่านี้นะครับก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะครับผมกับทางเว็บวง eSports คลิกที่ด้านขวามือของทุกท่านได้เลยนะครับด้านขวามือบน พวกเราได้ทำการสรุปดราม่าไว้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับเหล่า community ของ Dota ก็โจมตีหนักนะครับผมเพราะว่าก่อนดราม่า Secret ทาง Official ของเวยป๋อของ โอ จี ก็ไปแท็กชื่อนักแข่งของ พี เอส จี แอล จี ดี ชุดรองแชมป์ ที ไอ สองพันสิบแปด แล้วถามว่าจำเหตุการณ์ความพ่ายแพ้เมื่อ สาม ปีก่อนได้ไหมซึ่งหลายคนนะครับผมก็ประณามเลยว่านี่มัน toxic ไม่ต่างจากแอดมินของ Secret เลย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับแอนนาก็เพิ่งจะปฏิเสธการลงแข่งเกมล่าสุดให้กับ โอ จี ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าอดดูภัยพิบัติระดับหมอลำเลยนะครับ เพราะว่าแอนนานะครับได้บอกกับ โอ จี ว่าเขาไม่ว่างที่จะลงแข่งให้ทีมในลีกอีกต่อไปแล้ว ซึ่งดูจากทรงแล้วนะครับผมน่าจะอยู่ในข้อตกลงที่ตัวเองจะเล่นเฉพาะแมตช์สำคัญในลีกกับงาน ที ไอ เท่านั้นนะครับ ซึ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ ในส่วนของการคัด Open นะครับผมจะได้เล่นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะ พอทาง โอ จี ทราบข่าวแบบนั้นครับ ก็เลยรีบดึงตัวของมาดาร่าอดีตนักแข่งที่เคยร่วมงานกันสมัยทำทีม โอ จี Seed มาเล่นแทนที่เชฟใหญ่ในเกม Tribreak หนีตกชั้นกับเบรมและทูด้าซึ่งงานนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าทางของแอนนานั้นน่าจะหมด passion กับการเล่น Dota ทู แล้วจะไปเป็นเชฟจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันนะครับผมวันนี้มีงานแข่งขันของ League of Legends เอ็ม เอส ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศที่หลายคนเฝ้ารออยู่นะครับ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างทีมใหญ่ทั้งสองทีมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็น จี จากประเทศจีน และดัมวอน เค เอ จากเกาหลี การแข่งนะครับผมจะเริ่มตอน สอง ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ใครเป็นแฟนเกม แอล แอล ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแวดวง eSport ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับและเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของวงการ eSport นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจแวดวง eSport ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แวดวง eSport ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ